และอีกนับหมื่นคนตะโกนใส่เขาว่า ลิง นี่ไม่ใช่เรื่องในปี 1950 นี่คือยุโรป นี่คือยูฟ่า ChampionsLeague และชายคนนั้นคือ ViniciusJr ทำไมเขาถึงกลายเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของความเกลียดชัง ทั้งที่เขาแค่เล่นฟุตบอลเก่งกว่าคนอื่นเท่านั้น ในเกม ChampionsLeague ระหว่างเบนฟิก้ากับเรอัลมาดริด วินิซิอุสแจ้งผู้ตัดสินว่าเขาถูกจานลูก้า เปสสตีอานีเหยียดผิว เกมต้องหยุดคนดูเริ่มโห่ ข้าวของถูกขว้างลงมาในสนาม และทุกอย่างแย่ลง นี่ไม่ใช่ครั้งแรก นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่นี่คือชีวิตประจำวันของวินิซิอุสในยุโรป ทำไมต้องเป็นเขา คำตอบที่แฟนบอลชอบพูดคือ เขามันยั่วยุ เลี้ยงหลบ เต้น ยิ้ม สนุกกับฟุตบอล สิ่งเดียวกันนี้ แต่ถ้าเป็นนักเตะผิวขาวเท่ากับมีคาแรคเตอร์ แต่ถ้าเป็นคนผิวดำไม่มีมารยาท นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Free Market of the Haters คุณจ่ายตั๋วคุณเลยว่ามีสิทธิ์เหยียบย่ำศักดิ์ศรีของคนในสนาม The Good Black สังคมฟุตบอลต้องการคนดำแบบหนึ่งที่วิ่ง เหงื่อออก และเงียบ นั่นเรียกว่า The Good Black แต่วินิซิอุสไม่ยอม เขาชี้หน้าแฟนบอล เขาหยุดเกม เขาพูดกับสื่อ เขาถามว่าสเปนเหมาะจะจัดฟุตบอลโลกไหม ถ้ายังเหยียดคนแบบนี้ และในวิธีนั้นเขากลายเป็นศัตรูของระบบ จากน้ำตาสู่แรงสั่นสะเทือน เขาร้องไห้ เขาบอกว่าผมเริ่มไม่อยากจะเล่นฟุตบอลแล้ว แต่โลกมันไม่เงียบ แฟนบอลสเปนถูกจำคุก รัฐบาลบราซิลนำโดยลูลา ดาซิลวา ยกระดับเป็นเรื่องการทูต วินิซิอุสใช้เงินตัวเองตั้งสถาบันวีนีจูเนียร์เพื่อต่อสู้กับการเหยียดผิว สำหรับพวกเหยียดผิวเขาคือจำเลยหมายเลขหนึ่ง แต่สำหรับโลกยุคใหม่ เขาคือชายที่กล้าท้าทายความสกปรกของวงการฟุตบอล ViniciusJr ไม่ได้เป็นปัญหา เขาคือยารักษา และยาบางชนิดเจ็บแต่จำเป็น